สวัสดีครับเชยเชย channel วันนี้มาเที่ยวนครนายกครับ เราจะไปดูของเล่นของสะสม แต่เป็นของโชว์เลยแหละ ที่ร้านบะหมี่โหน่ง ชะชะช่าครับ อ้าวนี่ไง โอ้โหเห็นแล้ว มีรถโชว์ด้วย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่เห็นไหมจุดหมายคุณอยู่ทางซ้ายก็เห็นแล้วไงครับ
ค่ะ
อ่ะเปิดครับเปิด โอเค นี่ โอ้โหแบทแมนกัปตันอเมริกา ไอ้มดแดงผมด้วย มดเอ็กบีสาม สุดยอด เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย บรรยากาศสุดยอดเลยอะ อยู่ไหนนะครับ อยู่นี่ไง อ่า ตามเชยเชย channel มาครับ ครับอุ้ย
โอ้เอาเอาเอา เดินไม่ดู
อ่ะ มาถึงแล้วครับ
เอาล็อกแล้ว
บะหมี่โหน่ง ชะชะช่านะฮะ วันนี้บะหมี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่วันนี้เชยเชย channel จะพามาดูครับ ของเล่นของสะสมที่คนที่เขามีใจรักเหมือนกันมีอะไรบ้าง เริ่มต้นเลยฮะ ตรงนี้ครับ อ๋อมาเลอร์เลยนะฮะ นี่ มาถึงแล้ว มาเชิญมาครับ จุดเซลฟี่มีอีกครับเยอะแยะเลยนะฮะ คอนเซ็ปต์ของพี่เขาก็คือเนี่ยสไปเดอร์แมนในครอบครัวเขานะฮะโหน่งแล้วก็ มีอีกหลายจุด มาดูจุดนี้ฮะ ทุกจุดจะมีเรื่องของ display ของเล่นของสะสม การตกแต่งร้านก็เป็นวินเทจนะฮะมีจักรยานเล็กๆของเล่นอยู่ตรงนี้ นะฮะร้านนี้ก็เป็นร้านที่เอา display ของหน้ารถกระบะเข้ามาระวังรถด้วยครับตากล้องของเราพี่ยุ้ย นี่ฮะ นอกจากนี้แล้วนะ ดูนะฮะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นโชว์รูมรถหรือเปล่า นี่ครับดูฮะ ดูโค้งรถทุกอย่าง แต่อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ดีกว่าหน้ารถราง ไอรอน ใหญ่ ก็จะอยู่ได้นานหน่อยเพราะว่าเขาตากแดดนะฮะ ก็เป็นไทต่างๆของตัวไอรอนแมนนะฮะ มาดูครับตัวสินค้าหรือว่า product ใหม่ เป็นเหมือนชุดซูเปอร์แมนนะฮะมาดูกระเป๋าได้ก่อน นี่ครับนี่น่าดู ราคาลูกเท่าไหร่นะครับกระเป๋าครับ สามสิบบาทนี่ฮะเป็น mock up เป็นซูเปอร์แมนของพี่โหน่งก็จะมี รถ เขาเรียกอะไรเวสป้าเวสป้านี่ฮะ แล้วถ่ายรูปก็ mock up ถ่ายแบบนี้เวสป้าแบบนี้นะ มา pan ดูนิดนึงก่อนเข้าหน้าร้านด้านหน้าจะเป็นมีเสื้อเป็นของที่ระลึกของพี่โหน่งนะครับ ของกินเล่นต่างๆนี่ฮะก็จะเป็นรูปของแฟนภรรยา หรือว่าจะเป็นสไปเดอร์แมนและตรงด้านขวามือ อันนี้เป็นจุดที่ของพี่เอ๋เลย รู้ไหมครับตัวเท่าไหร่ พวกนี้สั่งทำแล้วทำเป็นบล็อกจริงๆอ่ะราคาประมาณสองหมื่นต้นเองนะฮะ ก็ตัวหนึ่งเป็นมด X คาเมนไรเดอร์ X นี่นะฮะมีท่าประกอบและ X นึกถึงตา X นะฮะ พี่ชายผมเลยนะ ตัวก็คือคาเมนไรเดอร์ วี ทรี ซึ่งตัวของทางเชเชนเองเคย cross เป็น วี สาม ด้วยนะฮะก็มีกัปตันอเมริกาอยู่ด้านนี้นะครับ กัปตันอเมริกา แบทแมน นะฮะ อ่ะ ด้านหน้าเขาเป็นชิงช้าสวรรค์นะฮะไปดูครับด้านในเป็นไงตามมาเลยครับ นี่ทางเข้าก็จะเป็นแบบ ดูเลยครับ เลย ครับ ไม่เป็นไรครับพี่ ผมมารีวิวของเล่นด้วยผมชอบของเล่น ขอบคุณครับนี่ บับเบิ้ลบี นี่วันนี้พี่หนุ่มมา
ไม่ได้มา
อ๋อเหรอ
ติดอัดถ่ายรายการ
ตามถ่ายรายการเหรอฮะโอเคมาตรงนี้ครับ สองที่อ่ะมา มาแล้วครับเออเสียดายที่หนุ่มไม่ได้มาติดถ่ายรายการ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนี่เป็นเมนูอาหาร เราจะสั่งอาหารทานก่อนแล้วเข้าไปดูครับว่า รอบๆตัวของทางเชนมีของเล่นของสะสมอะไรครับ โอ้โห อ่ะสั่งมาได้เลย สำหรับคนที่รักของเล่นของสะสมต้องมาครับ บ๊อบบี้อยู่นี่นี่ฮะ โอ้ย มองไกลๆนี่เขาเหมือนผู้หญิงมากเลยหุ่นตัวนี้ เหมือนมากฮะดูใกล้ อ่ะมาดูภาพรวมครับคาเมนไรเดอร์มดแดงตัวนี้พี่เอ๋เคมีชา channel เคมีครับ หายไปไหนแล้วไม่รู้ มด X โอ้โห หน้ากากสไปเดอร์แมน ภาพรวมๆนะตรงนี้เป็นตัว display โชว์ครับ นี่ฮะ เป็นชุดของไอ้มดแดงคาเมนไรเดอร์เลย ไอ้มีเหมือนกันเลยพอย่าดิงส์นั่นเองครับ โอ้โห แกสะสมชุดนี้ด้วยเหรอฮะ นี่ครับชุดไรเดอร์ครบเซตเลย แล้วก็มดแดงชุดไรเดอร์มีชุดใหญ่และชุดเล็กนะฮะนี่ครับ ให้ดูชุดเล็ก สะท้อนนิดนึงมีนาฬิกาเป็นนาฬิกามดแดงนะฮะ เหมือนเหมือน G-Shock นะครับประมาณนี้ นี่หน้าปัด เป็นประมาณนี้จะสะท้อนนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเราถ่ายจากตัวตู้ไม่ได้เปิดเข้ามาเขาล็อกตัวตู้หมดเลย แล้วก็มีรถโบราณรถเก่าที่เป็น display เขาเขียนว่าโต๊ะสี่สิบแสดงว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะนั่งได้ด้วยนะนี่ครับ ทานอาหารได้ด้วยนอกจากเป็นมดแดงแล้ว ส่วนตรงนี้แหละฮะผมนี้เป็น shelf มดแดงล้วนๆเลย โอ้ยอ้าวแต่นี่เป็นพี่โหน่งซูเปอร์แมนครับ ให้ดูพี่โหน่งซูเปอร์แมนเอาหัวแกมาใส่ โอ้โหไอเดียดีตรงนี้เป็นโต๊ะนะครับ เคาน์เตอร์แคชเชียร์จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เอารถมาประกอบสวยมากครับ ตรงนี้ อืม แนวพวกโอตะ หรือว่าเป็นพวกมิคุหรือว่าจะเป็นตัว animate ก็มีนะครับ นี่ฮะติดสะท้อนนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ากล้องเราถ่ายแบบสะท้อน ขึ้นมา นี่คือถ่ายขึ้นช่วงขึ้นบันไดครับสไปเดอร์แมนนะฮะ แล้วมีป้ายของ Route หกหกโอ้โห เป็นผับเลย นี่ครับ ก็คนกำลังเช็คบิล display หลักของเขาก็คือตัว Transformer นะฮะ แล้วก็ Bumblebee อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ครับ ตรงบนแอร์เนี่ยก็จะมีรถที่เป็นของแบทแมน ส่วนด้านบนก็จะดูกันแล้วกันจะชอบแนวพวกวินเทจนะ พวกจักรยานต่างๆด้วยอยู่ข้างบน แล้วก็มีหนังที่แกเล่นสมัยแรกๆนะฮะ รวมถึงคาเมนไรเดอร์แสดงว่าพี่โหน่งน่าจะชอบไอ้มดแดงเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว display ต่างๆด้วย โอ้ เมื่อรวมๆกันแล้วมันเป็นความคลาสสิกของความน่าสะสม และที่สำคัญก็คือนี่ฮะหัวมดแดงหนึ่งต่อหนึ่งนี่ ถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้จะไม่สะสมเด็ดขาดเลยหนึ่งต่อหนึ่งครับ วีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบเลยครับ ครบเซตเลยไอ้มดแดง โอ้โห อันนี้ชอบจริงครับ สังเกตว่าแกวางไว้ display รวมเลย นอกนั้นก็จะเป็น แน่นอนครับไอรอนแมน Transformer โอ้โห ขนาดสตีฟจ็อบส์ยังมีเลย มีรูปพี่โหน่งนะฮะ ที่นั่งขายบะหมี่ โอ้ท่านี้เจ๋งใช้ได้เลยฮะ นี่คือบรรยากาศของร้านบะหมี่โหน่ง ชะชะช่าครับ ของพี่โหน่ง เรานั่งอยู่ด้านหน้าเลยนะ ไม่รู้พี่ยุ้ยขาแกถึงหรือเปล่า ตอนนี้ก็ซื้อหิวน้ำส้มนะครับแกก็ซื้อน้ำส้มเลย อุดหนุนกันครับ อุดหนุน ห้องนี้เป็นห้องปิดนะครับ นี่มี display อยู่ด้านใน แสดงว่าแกชื่นชอบมาก เพราะแกมีหัวมดแดงนี่หนึ่งต่อหนึ่งเยอะมาก วาง display อ้ายปาโกะก็มี ปาโกะก็มีด้วยนะครับ ไมเคิลแจ็คสันอยู่นี่ ไมเคิลแจ็คสัน เอลวิสเพรสลีย์โต๊ะโซฟาสวยมากเลย สีแดงอยู่ด้านข้าง นี่คือความใฝ่ฝันของคนหนึ่งที่รักของเล่นของสะสมวันหนึ่งเชยเชย Channel จะเป็นแบบนี้ ก็คือเปิดร้านขายอาหารและก็มีของเล่นของสะสม แต่สิ่งสำคัญที่สุดนอกจากของโชว์เหล่านี้ที่เป็นสีสันแล้ว อาหารเราต้องอร่อยด้วย เขียวหวานมาแล้วเป็นยังไงเขียวหวาน เอาเขียวหวานอันนั้นของอันนี้ของเราหมดเลยเหรอ อุ้ยดูเป็นน้ำจืดเนาะ ผมไม่ได้เป็นแห้งเหรอเป็นน้ำเหรอตักน้ำ
เป็นน้ำ บะหมี่หมูบาช่อ
อ่ะ นี่คืออะไรฮะบะหมี่หมู
บะหมี่เกี๊ยวน้ำ
บะหมี่ก็น้ำแล้วนี่คือ
บะหมี่หมูบาช่อ
บะหมี่หมูบะช่อ
อือหือ
อ่ะมาจิ้มอันแรกก่อน
อ่ะแกงเขียวหวาน
นี่นะ เอางี้ อร่อย แต่ถ้าเกิดใครกินรสไม่จัดไม่เข้มข้นนะอาจจะรู้สึกว่าจะแสบปากนิดนึง แต่สำหรับพี่เอนะชอบครับชอบ เอาอย่างแรกก่อนวางก่อนเลยอันที่สองเราชิมเลยแบบไม่ปรุงนะไม่ปรุง บะหมี่หมูบะช่อเต็มๆเลยนะขอชิมน้ำเปล่าก่อน อ่ะลองชิมนะอืมน้ำซุปแบบไม่ปรุงนะ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนนะ
แสดงว่าน้ำซุปของเขานี่ปรุงมาก่อนแล้ว
ผ่านไปผ่านมาฮะอย่าลืมร้านบะหมี่โหน่งครับ
แทบแทบไม่ต้องปรุงรสเลยน้ำซุปดีดี
เรายินดีต้อนรับนะครับ ของฝากเรามีหลายอย่างนะฮะ
ดูหมูบะช่อ
ลูกค้าเลือกชมดูก่อนได้นะครับ
ชิ้นใหญ่เสียดายครับวันนี้ไม่เจอพี่โหน่งแกถ่ายรายการ ไม่งั้นจะถามประวัติว่าทำไมถึงชอบของเล่นของสะสมซึ่งเข้าใจว่าคนมาถ่ายรีวิวแกน้อยยังไม่มีตรงเนี้ย
วันนี้เรามีห่อหมกใต้ด้วยนะห่อหมกใต้นะครับทำจากปลาทะเลแท้ๆเลยครับ อ่าถ้วยละอ่าถ้วยละห้าสิบบาทนะครับ
ขออีก ชามหนึ่งนะชามหนึ่ง อันนี้เรียกว่า
ลูกชิ้นหมูปิ้งไม้ละสิบบาทนะสั่งทานเล่นได้นะครับ
บะหมี่เกี๊ยวธรรมดานะหมูแดงเนี่ยเราชิมชิมน้ำก่อน
บะหมี่เกี๊ยวน้ำ
จะต่างกันไหม
ขอบคุณมากครับลูกค้า
น้ำใกล้เคียงกันครับ ผมเคยเจอพี่โหน่งที่อ่าเลียบทางด่วนแล้วแกก็ไปซื้อหน้ากากแยกกับผม
ครับ อ่าฮะ
หน้ากากแบทแมน
อ่า
ที่มาที่ไปที่พี่โหน่งสะสมของพวกนี้เพราะอะไรครับพี่
ก็ชอบตั้งแต่เด็กเลยครับชอบพวกตุ๊กตาพวกอะไรเนี่ยนะ พวกไอรอนแมนซุปเปอร์แมนอะไรเขาเขาเยอะ
อ่าฮะ
สะสะสมมาเยอะ
ชอบ ใช่แล้วชอบประดิษฐ์ประดอยทำนู่นทำนี่แกะนั่นแกะนี่ประดิษฐ์นี่ต่อนี่นิสัยของแกชอบ
อ่า แล้วก็ชอบวาดรูปชอบวาดรูปมาก
อ๋อ
แล้วเป็นคนที่ละเอียดมากทำอะไรทำละเอียดด้วยงานอ่ะ
ใช่ใช่ ครับผม
ถ้าพูดถึงตัว character การ์ตูนที่แกชอบที่สุดเป็นอะไรพี่ไอ้มดแดงหรือว่าอุลตร้าแมนหรืออะไรพี่
แกก็ชอบหลายอย่างนะแต่ส่วนมากแกจะชอบพวกนี้ที่ของสะสม
ผมผมเห็นอะไรสังเกตอย่างคือหัวไอ้มดแดงเนี่ย วี หนึ่งถึง วี เก้า เนี่ย
ใช่
แกมีสองเซตเลยเซตหนึ่งไว้ตรงนี้อีกเซตหนึ่งไว้หลังเคาน์เตอร์แคชเชียร์ที่อยู่ด้านหลังแสดงว่าแกชอบมาก
ครับผม ใช่ ครับผม ชอบครับชอบ
ใช่ไหมฮะ
แกแกบินไปซื้อจากญี่ปุ่นเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
โอ
ของแท้นะนี่
้
บางบางทีก็เขาสั่งสั่งมาด้วย
แก ไปซื้อที่ญี่ปุ่นเลย
ขอบคุณครับ
อ่าอันไหนไม่ครบมันก็สั่งไปเรื่อย
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เป็นเป็นส่วนที่เยอะที่สุดในในร้านเลย
เยอะครับเยอะ ครับผม
มันมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือจักรยานเก่าของสะสมวินเทจ
อ่า
ทำไมแกชอบพี่จักรยานเต็มไปหมดเลยด้านข้างก็มี
เยอะครับแกแกสร้างสรรค์นะครับ
เหรอ
นี่นี่ยังยังไม่หมดนะเพราะว่าในบ้านอีก
เฉพาะในบ้านยัง
ไม่มีที่ ไม่มีไม่มีที่จะติด
ด้านหลังข้างหลังนี่นะข้าง
ในบ้านที่แกพักเลยเต็มห้องเต็มบ้านไปหมด
ๆโอ้เหรอ
ครับ
ใช่
โอ้ย สำหรับคนชอบของเล่นของสะสมผมว่าต้องต้องมาที่นี่ครับต้องมา
ทุกจุดเลยครับแต่งเติมเนี่ยมุมโทรทัศน์ทีวีเก่าถ้าพี่ออกไปโซนนู้นพี่จะเห็นนะ
อืม ครับครับ
ทีวีเก่าตามที่ในห้องไม้ไผ่มีของเล่นอะไรเยอะแยะไปหมดเก่ง
พี่วี
ครับ
พี่วีกับพี่เก่งนะครับพี่เก่งเป็นน้องพี่วีเป็นเป็นเป็นญาติใช่ไหม
ใช่เป็นเพื่อนฮะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ครับ ถึงคุณพีทอีทแหลกครับ คุณกินได้ยังไงวะ เนี่ย ผมกินไปสามชามจุกแทบตาย โอ้โห สุดยอด
มาสองคนไม่น่าหมดเลยครับ
ไม่น่าหมดสองคน
เยอะเยอะเยอะ
สุดยอด สุดยอด อ่ะมาดูกัน สี่สิบบาท ชามใหญ่มาก ดูมือดูมือ ใหญ่กว่ามืออีกอะชามเนี้ย
ชามก๋วยเตี๋ยว
ชามชามก๋วยเตี๋ยว สี่สิบบาท โอ้ย เอาแล้วครับ เป็นยังไงสี่สิบบาท รสชาติ
อืม
เป็นไงบ้าง
ร้อนๆเงี้ยสดชื่น
ตอนร้อนนี้นะ สดชื่น สี่สิบบาท เข้าชามก๋วยเตี๋ยวดูหน้า ดูหน้า โอ้โหมารีวิวของเล่น แต่ต้องมารีวิวนี้ด้วย น้ำแข็งใสนะ เขียวสมแดง ลองตักดูครับ เน้นๆนะ น้ำแดงน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยครับ
อืม
ซึ่งการใช้เฮลซ์บอยนี่คือต้นตำรับของการทำน้ำแข็งใสเลย น้ำเขียวน้ำแดง ขึ้นมาข้างบนสิครับ ดูฮะ ผนังด้านข้างเป็นรูปพี่โหน่งกับเพื่อนๆพี่เขานะฮะ ศิลปินดาราต่างๆ นี่บรรยากาศเป็นไงฮะ มีเป็นทะลุผนัง โอ้โหซีทรู ด้านหลังเห็นคลองนะฮะ ที่กำลังทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โปร่งโล่งดีครับ เป็นการเติมต่อที่น่าสนใจ ปึ๊บ นี่ฮะ ถ้าถ่ายจากด้านบนนะ มาดูกัน นี่ฮะ ไล่จากด้านขวามือนะ ที่เป็นด้านขวามือของครัว เป็นครัวเปิดที่ทำให้เห็นเลยครับว่ารสชาติบะหมี่เขาเนี่ยทำสดๆ และที่สำคัญก็คือ สะอาดครับ อร่อย การบริการก็ดี มีการให้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ทั้งราคาที่ชัดเจนด้วย แล้วก็มีการเปิดโอกาสให้กับมีการขายนะครับ ของด้านหน้าจากทางญาติพี่น้องของทางกลุ่มพี่โหน่ง ผมว่าดีนะ เป็นการสนับสนุนที่ดีมากๆเลย อ่ะ ดูด้านหน้าครับ ด้านนอก สองชั้นโปร่งใส ดูครับ ขวัญใจของดูอยู่นี่เองครับ สไปซ์ตอนนี้เขาโฆษณา นี่ครับ โจก้องจอนครับ มีร้านขายของเล่นของสะสมของที่ระลึกด้วย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายด้านหน้าเขานะครับ ที่มีน้ำส้มนะฮะ อะไรต่างๆด้วย อ๋อ มีปลาร้าของพี่หม่ำด้วย อ่ะ ปลาร้านะครับ อื้อหือ ปลาร้ายอดนิยม โอเค มาดูที่ทางเข้าห้องน้ำก่อน ทางเข้าห้องน้ำเป็นเจ้าสไปดี้นะครับ สไปเดอร์แมน โอ้โห ข้อไหนข้อไหน อื้อหือ ขอสักตัวได้ไหมพี่ อยากได้มากเลยอ่ะ โอ้โหห้องนี้ก็ยังคงเป็นห้องของเล่นเหมือนเดิมฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถสะสมไอ้มดแดงเหมือนเดิมห้องน้ำ นี่ฮะห้องน้ำหญิงคงไม่ไปถ่ายนะ ห้องน้ำชาย ก็เป็นรูปของไม่เป็นพี่โหน่งไงใส่ชุดไอ้มดแดงเนี่ยดูเลยฮะ เฮ้ยชอบชอบชอบ นี่ครับ โอ้โห เซอร์ไพรส์ก็คือด้านข้างครับด้านข้างเขามีด้านหลังด้วยนะนี่ฮะด้านหลังเป็นเสื้อของหนัง เสื้อสะสมต่างๆของหนังพี่มัม เอ่อพวกดารานักร้องที่อยู่ในค่ายเดียวกันนะฮะ คือเพื่อนเขา และก็อยากผอมต้องโหน่งคอฟฟี่อ่ะ แกผอมแล้วแกใช้ได้ตรงนี้นะครับ นี่ไม้ขีดไฟโอ้โหสุดยอด นี่คือเป็นรุ่นเก่าหมดเลย โอ้โหป้ายทะเบียนรถทีวี พระเจ้า อะไรขนาดนี้เนี่ยเยอะมากเลยฮะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของวินเทจของสะสมของทางพี่โหน่งนะครับ และน้ำแข็งใสสี่สิบบาทนี่ฮะนี่ต้นตอของเองเครื่องทำ โอ้โหนี่เมื่อกี้บอกแล้วใช้ Hale's Blue Boy นะ เนี่ยนะฮะมันอร่อยตรงนี้หอมตรงนี้แหละ Hale's Blue Boy ใช่แล้วครับเนี่ยต้นทางต้นฉบับเลย ยอด อ่ะมาดูด้านหน้าหน่อย ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้นะข้างบนเนี่ย เป็นเครื่องบินรบเลยนะ Heavy
ลูกค้าที่มาใหม่นะติ๊กอาหารเสร็จแล้วนะครับลูกค้าต้องเขียนเบอร์โต๊ะนะจ๊ะ
Memory Body โอ้โห นี่ครับ
เบอร์โต๊ะสำคัญนะลูกค้าต้อง
ด้านหน้านะของทางพี่โหน่ง
เขียนเบอร์โต๊ะทุกครั้ง ที่ติ๊กอาหารนะ
ชิงช้าสวรรค์
เสร็จแล้วก็มาชำระเงินที่รถ
อันนี้น่าเป็นรูปแฟนพี่โหน่งใช่ไหม โอเคมีห้องจัดเลี้ยงนะเป็นห้องพิเศษอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็เจ้าซูเปอร์แมนหน้าซีดซะละซูเปอร์แมนแต่ตากแดดเยอะไปหน่อย
แล้วก็มี
โอ้โหนี่ก็กลับบ้าน กลับบ้านหมดเลยนะอ่ะ นี่กายศาสตร์ แปดสิบบาท ของน้องพี่โหน่งอันนี้ของร้านพี่โหน่งเองมีอีกครับ อันนี้หลานหลานอ๋อหลานพี่หม่ำโอ้ หลานพี่หม่ำนะฮะ เป็นคำใหม่น้ำปลาหวานร้อนนะกินแล้วร้อนเยอะจะลองชิมดูนะชุดนี้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
ชุดนี้หนึ่งร้อย
ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับน้ำส้มที่ส้มเช้ง นี่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ส้มเช้ง เนี่ยน้ำส้ม อ่ะดู ขวดเท่าไหร่ครับ
สามขวดร้อย
สามขวดร้อยอันนี้เราซื้อมาสามขวดก็น้ำส้มคั้นสดๆนี่แหละ นะ น้องคนขายสวยด้วยนะฮะ โอเค วางก่อน มีอีกไหมมีกลับอีกไหม เดี๋ยวรอดูฮะว่าพี่เขาจะมาเสนออะไรบ้างคือวันนี้มารีวิวร้านพี่เขาแล้วเนี่ยจะมารีวิวของเล่นนะแต่ถ้าเกิดพี่เขาบอกอยากให้อะไรกลับไปซื้อครับซื้อหมดเลยใครว่างก็มาครับร้านพี่โหน่งเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาตั้งแต่จำไม่ได้แล้วไม่ได้ถามแต่กี่โมงแต่เปิดตลอด อันนี้เป็น มะม่วงน้ำปลาหวานของหลานพี่หม่ำ นะมาดูครับ กุ้งเยอะนะกุ้งเยอะกุ้งเยอะ รสชาติน้ำปลาหวานก็ เหมาะครับกลางๆไม่ไม่เข้มข้นเกินไปไม่จางเกินไปแต่มีกระเทียมแล้วมีกุ้ง หอมไหมมีหอมพูดผิดมีหอมแล้วมีกุ้งอะเยอะ โอเคปกติราคาสามร้อยกว่าบาทเนาะแต่ตอนนี้เก็บสะสมแล้ว เป็นรถพี่โหน่งเนาะ โอเคกลับแล้วนะ
ซาลาเปาซาลาเปา